ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ทางยูทูบของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มได้บักม่วงมาค่ะ ยายจิ๋มสิตำแจ่วบักม่วงค่ะพี่น้อง นึ่งปลาค่ะ อันนี้คือปลาเก๋าค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มเอือบไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ บักพริก หอมใหญ่ กระเทียมค่ะ ยายจิ๋มนึ่งใส่กันเลยค่ะพี่น้อง จั่งสิเอามาตำค่ะ ยายจิ๋มเอาไปตั้งไฟละค่ะพี่น้อง ช่วงระหว่างรอปลาสุกเนาะค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิมาเตรียมผักไว้ท่านึ่งค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิใส่กะหล่ำ ใส่ดอกกะหล่ำค่ะ แล้วก็ข้าวโพด แครอทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มหั่นให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งสิได้เอาไปนึ่งกันค่ะ ผักที่สินึ่งหั่นเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิมาขูดเปลือกบักม่วงบัดนี้ แล้วก็สิขูด ยายจิ๋มสิใส่แนวขูดเอาค่ะพี่น้องคะ แล้วค่อยไปตำใส่แจ่วเนาะค่ะพี่น้อง มาตำแจ่วกันบัดนี้พี่น้องคะ อันนี้คือกระเทียมค่ะ ยายจิ๋มก็สิบี้บี้บี้เอาตั้งแต่ทางในมันค่ะพี่น้องคะ เนี่ย หอมใหญ่ใส่ลงไปค่ะ ที่เฮานึ่งแล้วก็บักพริกค่ะ ตำให้แหลกค่ะพี่น้อง แล้วค่อยมาเอาบักม่วงลงตำค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาปรุงค่ะพี่น้อง มาปรุงกันค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็สิใส่คนอร์ลงไป ใส่ชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วล่ะค่ะ แจ่วยายจิ๋มค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย หอมบักม่วง หอมบักม่วงพี่น้อง ยายจิ๋มเขาก็สิได้กินเทื่อแรกค่ะ บักม่วงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มจัดใส่จานเรียบร้อย มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนึ่งปลาตำแจ่วบักม่วงนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา ยายจิ๋มนึ่งปลาเก๋าได้ค่ะมื้อนี้พุ้นน่ะ แจ่วบักม่วงพี่น้อง นี่ แจ่วบักม่วง เฮาก็ได้กินบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทางออสเตรเลีย บักม่วงดิบ แต่บักม่วงสุกนั่น บักม่วงเหิม บักม่วงสุกอะ พอมีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แม่น มันบ่แม่นไอ้นั่นเฮากินเนาะพี่น้อง ยายจิ๋มก็อยากกินบักม่วงดิบกับแจ่วหวาน มา ข้าวเจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง แซ่บพี่น้อง แจ่วยายจิ๋มแซ่บแซ่บพี่น้อง กะหล่ำกะหวาน มื้อนี้ยายจิ๋มนึ่งอยากสุกแน่อยู่พี่น้อง ผักบ่ค่อยกรอบปานใด แซ่บพี่น้อง สุดยอดความอร่อย กะหล่ำหวานดี พี่น้อง แซ่บ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดแจ่วบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ